ดร.ทักษิณชินวัตร เป็นบุตรชาย ของนายเลิศชินวัตร อดีตสสจังหวัดเชียงใหม่ เป็นลูกผู้แทนราษฎร เข้าสู่ วงการการเมือง ทั้งทางตรงทางอ้อม ทางตรงคือเป็นบุตรชาย ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนเพราะพ่อเป็นผู้แทนราษฎร เมื่อเข้าสู่ วงการการเมืองโดยพลตรีจำลองศรีเมือง ไปเชิญให้มาร่วม กับงานกับพรรคพลังธรรมในขณะนั้น ต่อมาได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เมื่อเห็นว่า แนวทางวิถีทางของพรรคพลังธรรม อาจจะแคบเกินไปสำหรับการเมืองไทย จึงออกมาตั้งพรรค ไทยรักไทย รวบรวมเอานักการเมือง ทุกๆฝ่ายที่เห็นตรงกันที่อยากจะพัฒนาชาติบ้านเมือง มาร่วมกันสร้างพรรคไทยรักไทย มีนโยบาย ปรึกษานโยบายจับเข่าคุยกับ คนที่เป็นต้นเหตุต้นตอของปัญหาต่างๆจึงก่อให้เกิดกองทุนหมู่บ้าน จึงก่อให้เกิด การรักษาพยาบาล30 บาทรักษาทุกโรค ก่อให้เกิดการปราบปรามยาเสพติด โดยเฉพาะยาบ้า การรวมกันสร้างเป็นพรรคไทยรักไทยพี่น้องประชาชน ได้ตัดสินใจเลือกพรรคไทยรักไทย2ครั้งครับครั้งแรกได้248คะแนน เกือบได้ครึ่งหนึ่งนะครับจาก500เป็นรัฐบาลผสมพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรในขณะนั้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มีพรรคร่วมรัฐบาล ต่อมาเลือกตั้งครั้งถัดมา พรรคไทยรักไทย ทำงานเข้าตาพี่น้องประชาชน เลือกตั้งคราวนี้พรรคไทยรักไทยได้377เสียงจาก500เสียง ชนะอย่างถล่มทลาย จัดตั้งรัฐบาลพรรคไทยรักไทยพรรคเดียวครับ หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ ที่ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทยคือการรัฐประหาร ของ คณะรัฐประหารที่ล้าหลังพลเอกสนธิบุญยกลิน โค่นล้มรัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนหลังจากนั้นก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สิน เพื่อเอาผิดเอาพาน กับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร ก่อให้เกิดคดีความ จากผลพวงของการรัฐประหาร ทั้งๆที่ประเทศชาติบ้านเมืองกำลังพัฒนาไปครับทหาร ดึงฉุด ให้ล้าหลัง คดีความต่างๆโทษทัณฑ์ต่างๆเกิดจาก กระบวนการที่ไม่ใช่หลักนิติธรรมตั้งแต่ต้นครับ ท่านนายกรัฐมนตรี ทักษิณชินวัตรก็ละเหเร่ร่อนลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศถึง17ปี ต่อมาก็ ขอกลับเข้าประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานอภัยโทษ ถูกจำคุกเพียงปีเดียวก็เป็นเรื่องเป็นราว คนที่มาเคลื่อนไหวในปัจจุบันครับ ถ้าเป็นขาประจำเก่า ที่เคยต่อต้านที่เคยล้มล้างทักษิณชินวัตรผมจะไม่มีความเห็นอะไร แต่เกิดมี นักการเมืองรุ่นใหม่ซึ่งตั้งพรรคที่คิดว่าตัวเองเป็น พรรคการเมืองรุ่นใหม่กลับมาผสมโรง ที่อยากจะกำจัดทักษิณที่จะกำจัดระบอบทักษิณ ใช้กรรมาธิการเป็นเครื่องมือบ้าง ปราศัยหาเสียงบ้างกระทบกระแทกบ้าง อยากจะเอาผิดดร.ทักษิณชินวัตรซึ่งกลับมาอยู่ในประเทศในฐานะประชาชนคนธรรมดา อยากให้ทักษิณชินวัตรเข้าคุกครับ โดยไม่คำนึงว่า ทักษิณชินวัตรคนนี้เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีประเทศไทย2 สมัยซึ่งมาจากการเลือกตั้ง ถ้ารังเกียจรัฐประหารต้องรังเกียจวิธีการที่ดร.ทักษิณชินวัตรถูกดำเนินคดีโดยไม่เป็นตาม หลักนิติธรรมดังที่ผมกล่าว ครับ เอากันให้แต่พอดีครับต้องยอมรับไม่ใช่ว่าด่าพ่อเพื่อให้กระทบกับลูก เพื่อให้ลูกขาดการเชื่อถืออะไรทำนองนั้นครับไปไม่รอดหรอกครับ ในอดีตมีพรรคการเมืองเก่าแก่เคยด่า พรรคไทยรักไทยเคยด่าทักษิณชินวัตร30 บาท ตายทุกโรคครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นนายทุนเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ สู้กันไปสู้กันมาพรรคการเมืองเก่าแก่เดี๋ยวนี้เกือบสูญพันธุ์ครับ ผมก็ไม่อยากให้ พรรคการเมืองใหม่ๆที่เรียกว่าตนเองใหม่ๆที่คับแคบจิตใจคับแคบ มีผลพวงในอนาคตเหมือนพรรคการเมืองเก่าแก่ อาจจะสูญพันธุ์ก็ได้นะครับ เขาไม่มีประสบการณ์อะไรเอาแต่ว่าด่าทักษิณนะเพื่อผลทางการเมืองจะได้เจริญเติบโต ผมว่า กลับใจได้นะครับ มาจับมือกันพัฒนาประชาธิปไตยดีกว่า ผลพวงจากการรัฐประหารดึงชาติบ้านเมืองถอยหลังเข้าคลองอย่างแน่นอน ประชาธิปไตยเท่านั้นครับประชาชนเป็นคนเลือกตั้ง เลือกตั้งมาโอเคครับถ้าได้เป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวก็จัดตั้งรัฐบาลไปแต่พรรคการเมืองพรรคเดียวไม่ได้ก็ต้องไปหาสมัครพรรคพวกมาเป็นรัฐบาลผสมอย่างเช่นปัจจุบัน ผมพูดวันนี้ผมไม่มีอคตินะครับ ผมอยากเตือนนักการเมืองรุ่นฟันน้ำนมทั้งหลายที่เกิดไม่ทัน อ่านหนังสือหนังหาเป็นลัทธิคัมภีร์มาโจมตีทักษิณชินวัตรจะเป็นพันธมิตรจะเป็นแนวร่วมของพวกนิยมรัฐประหารไปโดยไม่รู้ตัวพรรคการเมืองที่ตนเองได้รับความนิยมก็จะต่ำลงต่ำลงต่ำลงจนในที่สุดหาแหล่งที่ยืนในประเทศไทยในระบบประชาธิปไตยไม่ได้ครับ ขออนุญาตพูดนะครับ